สวัสดีครับท่านสมาชิกทุกคนที่เข้ามาใหม่ แล้วก็คนเก่าๆคนเดิมๆที่ดูคลิปผมด้วยนะยินดีต้อนรับทุกคนเสมอ เฮ้ยวันนี้จะพามาเล่นตัวอะไรแปลกๆใหม่ๆที่ติด meta บ้างครับ เราเล่นแต่ตัวนอก meta มาเยอะแล้ว อะไรตอนเมื่อกี้ก็เป็นอะไรล้อเลี้ยวไม่ติด meta นะล้อเลี้ยวเอ๊ะเอ๊ะแต่คลิปล่าสุดก็เป็นมูหลาดนี่หว่า มูหลาดติด meta อยู่ วันนี้จะพามาเล่น Sturt กันครับ Sturt เป็น carry ที่ค่อนข้างเล่น จะว่าง่ายไหมก็ไม่นะ <laughs> มันต้องใช้ตำแหน่งการยืนของคนที่เล่นเป็นในระดับหนึ่ง พูดง่ายๆคือต้องต้องมี basic พื้นฐานสำหรับ carry อยู่ในระดับหนึ่งอะ
ยินดีต้อนรับสู่อาร์
ไม่ใช่แบบยืนดู ยืนดูยืนเดินดุ่มๆไปไปยิงเขาไปไม่ใช่
โอ วี
ครับมาทำกันซีนะ ตานี้เหมือนจะไม่มีฮีโร่ที่เป็นเวทเนาะแต่ก็ออกกันเวทไว้ก่อนเออไก่อาเออ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เกาะน้ำแข็ง อืม น้องจะต้องขึ้นทารอนก่อนฟอร์เรนแม่งไม่ออกของโลมเลยฟอร์เรนโลมนั่นแหละ
Comes the punchline. Ha! Here! Catch!
กูก็เลยไม่สองเลย เกือบไม่สองแล้วเนี่ย
Here comes the
ถ้าเราไม่สองถ้า
punchline.
carry ไม่สองมันลำบากนะคือ โจ๊กเกอร์ไม่สองคือแบบ ไม่รู้จะเล่น เอลสูไปไหนที่ก็หายไปไหนหมด
Here! Catch!
กูได้เลยละกันในเมื่อในในเมื่อฟอร์เรนมันมาขนาด ไม่ไปก็ได้
Here comes the punchline.
อย่าอย่าพลาด creep นะเป็นไปได้เป็น carry อย่าพลาด creep
A rush.
ทำเหี้ยอะไรตรงนั้นนะเฮ้ย
Catch! Huh?
เวียนนะ
Here comes the punchline.
โบไป โอ้ลูกหินได้แล้ว
Here! Catch!
เรารู้ดีเฮียนมึงอย่ามาเดินแอบแอบพุ่มเอ โอเคสุดฟอร์เรนมันก็ออกของ
Comes the punchline.
โอเคได้เงินมาน้อย เออซูมนั่นแหละเออซูมเข้าไป
Here! Catch!
ซูมเข้าไปซูมไป
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
ซูมยาวๆเพื่อนไม่ต้องห่วงมึงได้ซูมแน่
Here comes the punchline.
รอสี่แล้วผมเปิดครับ อืม
ว้าว
ไม่น่าเปิด
First blood.
ทำไมมันเล็งกูเนี่ย ทำอะไรอ่ะ
Here comes the
An enemy has been defeated.
เจคือ ฟอร์เรมันเอาไปเลยแน่ๆผมยังไม่ได้เก็บฮิวหลังป้อมเลยฟอร์เรมันเอาไปแล้ว
Here!
You have been defeated.
คุณหนูๆอย่าหาทำนะ เมื่อกี้ นี่รีบไปหน่อย รีบไงเขาเรียกเป็นรีบ
Now it's getting interesting.
Eye of Zealot เดดบูมกับ Eye of Zealot สกิลสองสกิลเนี่ยค่อนข้างได้ใช้บ่อย ตัดเลือดกูต้องออกไหมเนี่ย กูต้องออกตัดเลือดเองไหมเนี่ย อ๋อ
ช่วยดู
ไอ
ฟลอเรนติโน
ฮาร์โลฮาร์โลฮาร์โล ลืมลืมลืม
Here comes the punchline.
ทำเลยหลังป้อมเฮ้ย
Huh?
ถ้ายังนั่งอยู่นิ่งๆอยู่อย่างนั้นนะแตกนะ
Here! Catch!
คิวโป๊กสองประสาน โอ้มวยกูเอาสุดเว้ย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
กูฟิกออก
You have defeated an enemy.
Here comes the
โอ้ยเพื่อนกู
punchline.
An ally has been defeated.
เสีย <coughs> เพื่อนเราหายไปไหนกันนะ คือ <coughs> แต่ถ้าโดนรุมแบบนี้ก็ไม่ไหว
An ally has been defeated.
Yoo-hoo! Daddy's home!
ผมถึงบอกไง ป่ามากี่โมง คนที่ควรโดนแซะคือโฟร์เดไม่ใช่หรอ อืมมึงจะยืนแทงให้กูกี่โมง
Here comes the punchline!
มันยืน
Here!
โอ้โห
Huh? Ha! Here comes the punchline!
มึงก็อย่ายืนอย่างนั้นสิ
An enemy has been defeated.
Catch!
ยิงให้หมด
Here comes the punchline!
ฮะทำไมไปตรงนู้นวะ
Ha!
กระสุนปืนที่ไม่ได้ออกจากปืน
Here! Catch!
Your team has destroyed a tower.
แล้วไง แล้วไง
You have been defeated.
ถอยไม่ทัน เฮือก damage ไม่มี ตัดเลือดหน่อยก็ดีนะเพื่อน หรือเราต้องออกเองวะ อืม อืมตอนนี้กูรำดีกว่าเลย นี่กูโดนไพลอนกดได้ไงวะ ฮะ เริ่มใหม่ดี เริ่มใหม่บีกิน เราแต่งมาเยอะแล้วอืม <coughs> ถึงเวลาฟาร์มแล้ว
An enemy has been defeated.
ยิงยิงยิงให้หมด
Punchline.
ไม่กดฮิวหรือฮิวเพิ่งคูดาวหรือมึงไม่มี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้ได้ไงวะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย Sturt.
<coughs> ถ้ารู้นี่ถ้าผมตายนี่
Your team has destroyed a tower.
คือเอลสูโปนะ โอเคงั้นกูจะโดนยิงซะแหละ
Sane.
<coughs> เมื่อกี้น่าจะมีคีปมั้ง มันวางแท็บไปแล้ว <coughs> โอ้ย โทรศัพท์ผม <coughs> โซเฟียลองดีไหม โซเฟียลองก็น่าสนนะ แต่ว่าในพุ่มมี ในพุ่มก็ไม่มี แล้วมันยิงกูโดนได้ยังไงเมื่อกี้
Ultimate.
แล้วเมื่อกี้เอลสูมันยิงโดนกูได้ยังไงสุ่มเหรอ <coughs> คนบ้าอะไรจะสุ่มยิงแม่นขนาดนั้นอ่ะ โป เอลสูนี่โปจริงเลย โอเคกูรีบโอเคได้ป๊อปได้ป๊อป
Your team has destroyed a tower.
นี่ป๊อปก็ได้คน ฟิกคู่ ฟิกคู่นะเมื่อกี้ฟิกคู่ฟิกคู่ฟิกคู่ครับฟิกคู่ เล่นต่อครับ มี damage มาเดี๋ยวค่อยว่ากัน อืมเต็มหัวกู กินเข้าไปดู ดูดเลือด ก็เดินหาใคร โอ้ ไม่รอดแล้วอีกฟิ
Enemy.
นึกว่ากูก็จะไม่รอดแล้วเหมือนกัน โอเคเขามีฮิว เจ็บมาก ถึงตาย บอกเลยแค่นี้ว่าถึงตายตายเลย ขอบคุณครับ ไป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 เล่นต่อ เหมือนเราจะเริ่ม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 ได้เล่นแล้วนะ เราต้องพึ่งของในระดับหนึ่งอ่ะ ไม่มีใครออกแต่เลยจริงดิ
Now it's getting interesting.
ซอยฟรีซอยฟรีอีสปอร์ตซอยซอยซอยฟรี
Ally has been defeated.
โดนตอกหน้าทีเดียวแตกเลย มันมีแค่ที่ไหนที่มันจะต้องออกแต่เรื่องอืม เป็นเป็นคุณฟอร์เรนครับคุณคุณพี่ฟอร์เรนออกแต่เรื่องผมเลย อืม ผมรู้สึกว่าผมตีทีมเขาไม่เข้า อืมอืม
Daddy's home.
อืม that is all หืม ออก กับเอ่อมุลามาเอ๋เขาเรียกอะไรนะโอมิอาร์มทำไม เนี่ยเนาะกูโดนหนักแต่เกือบหลับก็กลับมาได้ หรือเปล่า
Your team has destroyed a tower.
ทำอยู่ไม่ไม่รู้แต่กูซอยที่เด็ก
Down.
เล่นตามโอ้ยโอ้ย โอ้ยเพื่อน ถ้าเพื่อนเขามารับก็อย่าเดินเลยเอง เป็นไปได้อย่าเล่นเลย <coughs> ตัวเราไม่รับตัวหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามในขนาดนั้นตัวเรามีหน้าที่แค่ยืนยิง
Team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ถือว่าเกมไวอยู่นะแต่เขาได้ฆ่าเขาไปตั้งสอง ผมตายไปตั้งครึ่งทีมอ่ะเกือบครึ่งทีมอ่ะ กลายเป็นคอมโป๊กไปแล้ว ทีมเรากลายเป็นทีมคอมโป๊กไปที่เรียบร้อย ยิงได้มั่วๆครับ ยิงแค่ แต่หมอเขาจะยิงแรง เกือบโดนกูแล้ว เขาเล่นกลางกันเลย เออไม่ไม่ต้อง เราเราถูกของ ถูกของ ในเมื่อมึงไม่เล่น เดี๋ยวกูบังคับมึงเล่นเองมานี่ อะไร
You have defeated an enemy.
อย่า อยากจะทำอะไรแบบนั้น นี่เอ็นออกมาไล่อืม
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เฮ้ยทาร่า ในเมื่อคุณไม่เปิดเรา เราก็แค่เปิดคุณคืนแค่นั้นแหละ อ่า สาระอย่างหนึ่งนะฮะ เอ่อ ฟอสเคปกับโอเวอร์แอมมันขัดกันนะครับ
An enemy has been defeated.
ถ้าออกก็ออกอย่างใดอย่างหนึ่งเด้อ อยากได้ถึกก็ออกฟอสเคป อยากได้ damage ก็ออกเป็นโอมิแอม อืม เจ็บ พ่อหนุ่มยังไม่จืดไม่จางเลย พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มก็ยังไม่หลับซ้ำ ทีมไม่ต้องการแทงทีมนำทีมต้องการ damage เมลอนก็แทงได้นะจริงๆ อืมแต่เอานะ ทีมเรากลายเป็นทีมโป๊กแบบคอมโปแบบเต็มรูปแบบแล้ว <laughs> มูหลาดก็โป๊กได้ แรดก็โป๊กได้ ผมก็โป๊กได้ มีแต่คนโป๊กได้ ดีนะที่กดออกทางกันสี่สี่ อืม มวยโป๊กจนเกือบตายแล้วนะ ผมน่าจะมาให้ ไว โอ้ฮะ แหลกเกินเมื่อกี้ <laughs> อยู่ดีก็ปอบเลย หรือจะออกชิ้นนี้ดี
Your team has destroyed a tower.
ออกจากนี้ได้ไหม <coughs> เราแตกสามก็จะป้อมกลาง
An ally has been defeated.
ป้อมล่างนี่
An ally has been defeated.
น่าจะได้อยู่แหละ ไม่ได้ ไม่ได้อะไรกันเลยครับ
An enemy has been defeated.
แต่มันตายทั้งสามคนเลยนะเฮ้ย
Yoo-hoo!
Daddy's home.
ฮะ มีคนโทรมาเหรอ ใช่ปะ
Your tower has been destroyed.
เดี๋ยวต้องเช็คอีกที แสดงว่าช็อตที่ผมแหลกๆอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยแหลกอย่างเงี้ยมีคนโทรไม่ก็รับมาแน่ๆเลย เปิดโหมดพระจันทร์ไว้แล้วนะ ผมก็ยังแหลก เอ่อโอ้ยไบรอน โอเคไบรอนอยู่กับงั้นเอนโซก็ตาย ไปไหนล่ะพ่อหนุ่ม มันจะสวนเลยเว้ย มันจะสวนเลยเว้ย
You have defeated an enemy.
พ่อหนุ่มคนนี้มันจะสวนที่จริงทำคลิปบนแล้วรีบจบเลยก็ได้นะ
Ultimate.
ทำคลิปบนแล้วรอเล่นบน โดดใส่ผมแน่ๆอืมเดี๋ยวขอเคลียร์แท็บแป๊บนึง หยุดซูมได้แล้วพ่อหนุ่มมึงจะแพ้แล้ว
Your tower has been destroyed.
<coughs> โอเคให้มือกับเอเลนอร์จัดการ
Onslaught.
เราก็มีหน้าที่แค่ซอยอยู่ห่างๆอย่างห่วง ครับ เอลอนจะเอ่ยนะ ตีไม่สนไม่สนไม่สนงดเชื่อเบื่อทวง <coughs> จบแบบงง เป็นไงบ้างสาวสวยสวยในตานี้ถ้าถ้าหากผมไม่ตายรอบนั้นนะผมน่าจะสกอร์หกสี่เท่าไหร่เนี่ย โอ้โหมันหลุมันแหลกอ่ะเหมือนมีคนโทรมายังไงก็ไม่รู้ อ่าเป็นยังไงบ้างสำหรับคลิปนี้สาระเกือบจะล้วนเลยนะ สาระบ้าง ขายขำบ้างโอ้ยแต่ละอย่าง <coughs> เฮ้ยถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ลองเล่นนะแต่ไม่ใช่สายนี้ <coughs> ถ้าหากเป็นสายปกติ เอาสายปกตินะ เดี๋ยวขอชี้ไอเทมแป๊บนึงถ้าหากเป็นสายปกติ จะไม่มีตัดเลือดนะ จะเปลี่ยนตัดเลือดไปอย่างอื่นตัดเลือดเป็น ดาบ ดาบฟ้าดาบวีกนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมโชว์ให้ดู สาระท้ายคลิปครับจัดเซต Sturt <coughs> อ่าสาระท้ายคลิปก็ตอนนี้ก็คืออ่ะเดี๋ยวผมจะทำไอ้เซตปกติให้ดูนะ นี่คือที่อันดับอันดับเท่าไหร่เราเขาจัดไว้นะ เซตปกติจะเป็นประมาณนี้สำหรับผมนะ โอ้ย อืม โอเคประมาณนี้ อ่ามันมันมีไอเทมทางเลือกค่อนข้างเยอะนะสำหรับ Sturt เนี่ย ไอเทมทางเลือกอ่ะชิ้นหนึ่งชิ้นสองอ่ะเอ้ยชิ้นหนึ่งกันซีซี ชิ้นหนึ่ง Sturt ไม่บังคับออกกันซีซีอ่ะต้นเกมจะได้กันเวทเพิ่มขึ้นหน่อยตัวมันจะได้ง่ายขึ้น จะไม่ได้โดนเวทโปกเยอะจนเกินไป ชิ้นที่สองเป็นทารอนทารอนคือมันเอาไว้ซอยแทงไง Sturt ในสมัยเนี้ย หลักๆเลยเอาไว้ซอยแทง คือมันแพ้แทงหนักมากก็เลยต้องแบบมีไอเทมซอยแทงชิ้นสองชิ้น ส่วนชิ้นที่สามเป็นไอเทมทางเลือกนะ จะออกเป็น Broken Spear ก็ได้ ออกเป็น spear ก็ได้ หรือถ้าหากอยากแบบอยากเล่นอะไรแปลกๆออกคีก็ยังได้ครับ ทำให้ตัวมันค่อนข้างแบบ ทางเลือกค่อนข้างเยอะ ชิ้นสี่ชิ้นสี่ชิ้นห้าเนี่ยต้องไปกันเวทแล้วนะ ชิ้นสี่อ่ะชิ้นสี่นี่คือการเล่นไวนะการแบบได้การเวทไวชิ้นห้าคือแบบต้องการของไอเทมอีกสักชิ้นหนึ่งเนี้ย อาจจะออกเป็นถ้าหากแบบอ่ะอยากออกกันเวทช้าๆหน่อยก็อาจจะเป็นดาบแดงก่อน หรือไม่ก็ Morning Star ก่อนเงี้ยไอเทมค่อนข้างแพง แต่ผมให้แนะนำออก กันเวทชิ้นสี่ดีสุด ไม่ไม่เหมือนตาเมื่อกี้นะตาเมื่อกี้ไม่ไม่มีใครออกตันให้กูเลย ต่อไปชิ้น ต่อไปชิ้นห้าชิ้นห้าไม่ได้บังคับนะชิ้นห้าเป็น ดาบแดงก็ได้ Morning Star ก็ได้เป็นได้สองชิ้นหรือจะเป็นมูรามาสะก็ได้ถ้าคิดว่าอยากเอาแรงแล้วก็ได้ของคุณดาวด้วย ชิ้นสุดท้ายชิ้นสุดท้ายก็ไม่ fix เหมือนกันครับ ตัวเนี้ยมันค่อนข้างฟรีสไตล์ จะเป็นเกาะเกิดจะเป็นเคียวเป็นเอ่อ ดูดใหญ่ จะจุดสมัยที่ดูดใช่ดูดใหญ่ปะวะ เอ้ยช่างมันเถอะ ดาบวิก็ได้ หรือถ้าหากอยากเอาแปะก็นี่ครับธนูใหม่เอาเป็นว่า <coughs> เอาเป็นว่าถ้าหากเป็น ทุกคนคิดว่าสำหรับคลิปทุกคนคิดว่าคลิปนี้มี มีสาระก็อย่าลืมกดไลค์กดใจกดติดตามให้ทุกกดทุกอย่างให้ด้วยนะ แล้วหวังว่าจะมีคลิปใหม่ๆคลิปดีๆต่อไปครับ ช่วงนี้จะลงคลิปสองวันคลิปหนึ่งนะ เอ๊ะวันเอวันเว้นวันดิไม่ใช่สองวันคลิปหนึ่งวันเว้นวันครับเพราะว่า ขี้เกียจ <laughs> ง่ายๆเลยขี้เกียจเอ้าไปละ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวัน นี้ครับจบมา ไป